Sunshine fills the sky so bright and clear. A perfect day to chase away my fear. I'm grateful for the love I found. A heart so true, a love profound. Sunny day, happy heart.
<laughs> น้องเฟรมตามมาในนี้เลยเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ
May you find your special
แวะมาทักทายชาวสีแดงหน่อย
on a day
ขอบคุณน้องเฟรมมาทุกที่เลย ขอบคุณนะ สวัสดีครับ
Walking through the park, feeling free. Thinking of you and all you mean to me. I hope you'll find your soulmate soon.
ดูมังงะ อ๋อ <laughs> บอกเลยสนุก สนุกมาก
Happy heart.
เราดูเมะเสร็จปุ๊บไม่ไหว เราต้องกลับไปหาอ่านมังฮวาให้จบให้ได้ เบียวมาก
May you find your special someone
เมะยังดูวนไปวนมาเลย
on a day as bright.
แล้วเราชอบ feel แบบเล่นเกมด้วยเนาะ พอมันเป็นเมะแบบ feel แบบเก็บเลเวลแล้วเลยแบบอินหนักไปหน่อย มาใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราก็มาใหม่ครับผม <laughs> แวะมาทักทายทุกๆคนชาวสีแดงชาว YouTube
And hope that love will always find its way.
ดูคลิปกันหรือยังเอ่ย น้องเฟรมน่าจะดูแล้ว
Make them sweet. With someone special, our hearts will meet.
สวัสดีครับ
Happy heart. Wishing you the very best right from the start.
<laughs> น้องเฟรมดูแล้ว ดูแล้วแน่นอนน้องเฟรม
Find your special someone
ขอบคุณนะน้องเฟรม
on a day as bright and beautiful as new.
ผมก็มาใหม่ฟลุกเองครับ ใหม่จริงเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ เรามาทักทายชาว YouTube แล้วก็เอาจินวูที่มึงทำเสร็จล่าสุดมาให้ดู
Walking, heart skips a beat. A simple glance won't
นี่ดูคลิปกันหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปฝากไปดูคลิปด้วยนะ งานสวยมากต๊อดเอง เอาสวัสดีครับพี่ต๊อด
outside.
เอ้ย เออว่ะ ขึ้นสัญลักษณ์อยู่พี่ต๊อดสวัสดีครับ
Winter's here and so My feelings for someone
ผมดูแล้วครับ ขอบคุณครับ รอดูสีของพี่ต๊อดอยู่ สวัสดีทุกๆคนครับผม สวัสดีมากๆครับ ดีใจที่ทุกคนแวะมาทักทายกัน วันนี้เราอยากจะมาถามชาวสีแดงว่า อย่าใช้คำว่าชาวสีแดง ชาว YouTube ว่าอยาก อยากเห็นจินวูใส่ชุดกลาวสีดำไหม เราอยากรู้ว่ามีคนอยากเห็นไหม ก็เลยแวะมาทักทาย ใช่ครับพี่ งานปริ้นมันเบาครับ เพราะว่ามันกลวง อุ๊ย ขอโทษครับ ส่วนใหญ่จะต้องทำเป็นกลวงครับ เพราะว่ามันจะได้จบงาน เออ มันจะได้ปริ้นงานไม่เสียหายง่าย อยากครับ อยากครับ ได้ ได้เลย แต่ถ้าปริ้นตันมัน มันมีโอกาสเครื่องเสียง่ายครับพี่ ผมอยาก น้องเฟรมอยากอยู่แล้ว รอชมเลยเพิ่งดูตอนสิบเอ็ดไป ได้ครับพี่ พี่ไปหาอ่านมังฮวาด้วยพี่ สนุกดี <laughs> ป้ายยาสุดๆ ติดมากผมดูหลายรอบมากเลย ลองจาก My Hero เลยเรื่องนี้ ให้เรื่องนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ แวะมาทักทายกัน แวะมาทักทายทุกๆคน อุ๊ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยากถามอะไรเราถามได้นะวันนี้ เรามาคุยเล่นกันอย่างเดียวเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน ตอนแรกเราว่าเราจะมาไลฟ์แล้วก็ปั้นแหละ แต่ก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> ขายเท่าไหร่ครับ ไม่ได้ขายครับ เป็นงานที่เราตั้งใจทำเพื่อลงคอนเทนต์อย่างเดียวเลยครับ เราเน้นเป็นทำแล้วก็เก็บเอง เก็บสะสมเอง ทำเป็น hobby อย่างเดียวเลยครับ พี่ใช้สีอะไรครับ สีที่เราใช้เราใช้สีเลแลนเป็นหลักเลยครับ เราใช้สีเลแลนแล้วเราก็ผสมเองทั้งหมดเลย เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้สีสำเร็จที่เป็นขวด เพราะว่ามัน มันผสมลำบากอะไรเงี้ย แล้วเวลาเราใช้สีเราก็จะต้องแบบ ต้องการเฉดที่เราต้องการ เราก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นสีสเปรย์ธรรมดาแล้วก็มาผสมเอา พี่เป็นคนจังหวัดไหน เป็นคนกรุงเทพครับผม กรุงเทพแบบแต๊ๆเลย พี่กำลังทำอะไรอยู่ วันนี้มาคุยเล่นครับน้องเฟรม แวะมาทักทาย ทุกๆคนใน YouTube บ้าง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากมาซาวเสียงด้วยว่าแบบ มีใครรู้สึกยังไงกับจินวูไหมอะไรอย่างนี้ ใช่ครับ ใช่ใช่ เพราะว่า เรื่องประหยัดด้วยก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าที่ผมชอบเลย มันสีมันมันแน่นผสมดีๆ แล้วมันก็ ออกมาค่อนข้างโอเคครับ แล้วก็ที่แบบ ชอบมากๆเลยก็คือมันสามารถแบบผสมเฉดสีเองได้เยอะ หยิบนู่นนี่นั่นมาผสม มันง่ายกว่า ถ้าสมมติว่าแบบเราไปซื้อสีสำเร็จมาเรามาเทียบสีว่าไอ้สีเนื้อนี้เบอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ย ผม ผมอาจจะแบบ ไม่ได้มีงบเยอะขนาดนั้น พอแบบสีเนื้อมันก็มีหลายเฉดใช่ไหม ผมก็แบบ เออผสมเองเลย เหลืองแดง อะไรนะ เหลืองแดงดำ แล้วก็เบรกสีนิดนึง ไม่ได้ดำสิ เออ เหลืองแดงแล้วก็ ติดฟ้านิดนิด แล้วงานของพี่ต๊อดไปถึงไหนแล้วครับ พ่นพ่นปีกยังพ่นปีกยัง อยากเห็นเลยอะ พี่ไลฟ์ถึงกี่โมง น่าจะอยู่สักแป๊บหนึ่งครับ อยู่สักประมาณ ไอ้นี่ สักประมาณแบบ ครึ่งชั่วโมง อุดพุตตี้ไป อุดยากไหมพี่ ขัด support มันเลยใช่ไหม มันที่สุดแล้วตอนขัด support แต่ผมโคตรเบื่อเลย <laughs> เป็นอะไรที่แบบเบื่อมากๆ เราจะโดนอะไรกับยอทอไหมเนี่ย อุ๊ย ขอเปิดเพลงคอคอหน่อย ตัวต่อไปเหรอ ตัวต่อไปก็ คาดว่าน่าจะ น่าจะเป็นสกาโมโต้ไหม สกาโมโต้เดย์ เพราะว่ามีที่เราจะต้องทำงานกับ ชาวต่างชาติคนหนึ่งที่เขาแบบส่งสกาโมโต้มาให้เรา แล้วก็ รอลุ้นว่าเราจะได้ทำจินวูร่างชุดไล่ร่าง อะไรนะ ชุดกราวสีดำไหม รอลุ้นอยู่ งานนี้สูงน่าจะสามสิบ สามสิบกว่าครับพี่ สามสิบสี่ สามสิบห้ามั้ง อ๋อ ผมทำผมก็ลืม ตอนสเกลไฟล์ก็แบบลืมปริ้น เกือบเกือบสี่สิบอะพี่ สี่สิบ ประมาณสี่สิบสองครับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ไม่ถึงดิ สามสิบแปด พี่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบแปด เซน ใช่ น้องเฟรม เราว่าเราจะกลับมาปั้นเดกุอีกครั้ง เราคิดว่าเราจะกลับมาปั้นเดกุรอ Final Season เป็นตัวที่เรารัก <laughs> โห เอาเรื่องครับพี่ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันพี่ พอหลังๆแบบเริ่มแบบปริ้นงานสเกลใหญ่ๆ เริ่มติดทำสีสเกลใหญ่แล้วอะ ขี้เกียจกลับไปแบบทำสีสเกลเล็กๆ อยากเห็นเอเลนร่างไททันเหรอ ผมรู้ว่ามันแพง <laughs> ได้น้องเฟรมมีโอกาสเดี๋ยวทำให้นะ ก็อยากทำเอเลนอยู่เหมือนกัน คิดอยู่ว่า รอ รอเก็บ รอเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวทำแน่นอน เนี่ย พอมันเป็นตัวจินวูอย่างเดียวมันเล็กเหมือนกันพี่ แล้วผมโคตรปวดหัวเลยตอนเพ้นตา เพราะมันเล็กมากๆ โฟกัสไหมอะ เออ เรายังไม่ได้แจกจัดกิจกรรมแจกให้แบบชาว YouTube เลยอะ มีโอกาสเราอยากแจกของให้ชาว YouTube เหมือนกันนะ ชาว YouTube แบบอยาก อยากได้อะไรไหม เพราะว่า เราตอนที่เราทำคลิปแรกๆอ่ะ ที่เราทำคาฟกา เราแจกในต็อกต็อกไปแล้ว แต่เรายังไม่เคยแจกของให้กับชาว YouTube เลย โคตรสวยขอบคุณครับ จริงๆเราก็ทำหลายแนวนะ แต่ว่า เราทำอนิเมะเป็นหลักเพราะว่าเราทำเป็น hobby เรา เรารู้สึกว่าเราทำแล้วไม่เครียดก็เลยทำเมะเยอะ อยากเห็นแนวไหนครับ เพราะปกติแล้วงานประจำเราอะทำ art toy อยู่ เหมือนแบบรับทำ art toy ให้แบบศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับ ข้างหลังเป็นตัวอะไร เราเตรียมเดกุไว้เฉยๆครับ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ หึ วาง กลัวหัก สวัสดีครับ มีเบลุไหม ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำนะ เพราะว่าเราก็อยากทำแบบ อยากทำให้ครบเหมือนกัน <laughs> อยากทำไอรอนด้วย อยากทำเบลุ อยากทำอิกดิสร่างม่วงก็อยากทำ อิกลิก อิกลิสร่างแดงก็อยากทำ อยากทำเยอะเลยอะ เอเลนด้วย ได้ถ้าถ้าเอเลนเนี่ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะทำ เพราะว่าน้องเฟรมเราก็ขอไว้นานแล้วเหมือนกัน อยากเห็นจินอูร่างเงา ร่างจักรพรรดิใช่ไหม ไม่ได้ใส่แม่เหล็กครับพี่ ผมเน้นติดกาวเลยเพราะว่าผม ผมไม่ได้เจาะไฟล์ไว้อะ เพราะว่าส่วนใหญ่แบบ ผมได้ไฟล์มาผมก็ปริ้นเลย ขี้เกียจเจาะ ทำทีเดียวให้หมดเลย นี่ spoil อันนี้เราทำกับ ค่ายไอรอน เขาส่งไฟล์มาให้เรา ถ้ามีโอกาสจะทำเนอะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม แค่นี้แหละ ให้ดู spoil แป๊บๆวับๆไปแมม โอ้ยขอบคุณครับ เรา เราตั้งใจด้วยแหละ เฮ้ย แต่อย่าง เราชอบ detail ดาบมากเลย เราตั้งใจทำสีมาก เล็บเปิดขอโทษนะทุกคน เล็บยังเปิดอยู่ เราทำสีถูกไหม หรือเราทำสีสีผิด ไม่ใช่ดาบสิ dagger มีด มีดสั้น คูซะ ฮะ คูซันจากวันพีซ คูซันไม่ใช่จากดาบพิฆาตอสูรใช่ไหม มูซันหรือเปล่า พี่ทำไททันเกาะได้ไหม ได้ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะทำนะ เออ มีคนขอไอ้นี่มาเยอะเหมือนกันนะ ระหว่างรีวายกับไททันเกาะเราอยากรู้อะว่าส่วนใหญ่คนเขาชอบอะไร รีวายกับไททันเกาะหรือรีวายกับตัวเอเลนอะหรือเราเลือกทำรีวายแล้วเราเลือกผิดวะ <laughs> เรารู้สึกว่าตอนทำรีวายแล้วแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยมีคน ชอบเท่าไหร่ เอเลนใช่ไหมสวัสดีครับ ทั้งสอง ทำเรื่องยอดนักปรุงโซมะ อ๋อ เอ โอ ที มันเพิ่งเข้าที่มันเอามารีไอ้นี่ใหม่ใช่ไหม ส่วนตัวชอบชาชาอ่า น่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจแฮะ โซมะก็น่าสนใจฟุก ไม่ค่อยมีคนทำโมเดลด้วย เดี๋ยวลองหาโมเดลก่อนสิ Attack on Titan แต่เอเรนสวยๆก็หายากเหมือนกันอะ <coughs> ขอโทษครับ ทำสีถูกครับเหมือนในมังฮวาเลยครับ จินอูครับ อ๋อ เอเลนแต่ก็ชอบเอเลนมากกว่าใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเราต้อง เราต้องตามกระแสของ ออดสินะ เอ โอ ที อาทิตย์หน้าเราทำตัวอะไรดี ไม่ครับพี่ปกติแล้วอะถ้าสมมติว่า ช่วงแรกๆอะผมจะตามจาก ไอ จี เอาครับพี่ แล้วก็หลังๆพอเหมือนกับว่า มีหลายๆคนเขาอยากให้เราทำให้อะเขาก็จะแบบว่า มีสปอนไฟล์มาให้แล้วกันใช้คำว่าสปอน แบบว่าสปอนแล้วก็ให้เขาให้เราแท็ก ตัวเพจที่เขาเปิดทำไปอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ถ้า มีสปอนก็รับด้วยนะครับ <laughs> พี่ทำซองล่างสอง อ๋อแชงกิล่าฟอนโอเคโอเคโอเค น้องเฟรมเพิ่งกำลัง กำลังเบียวเลยใช่ไหมกำลังมันเลยใช่ไหม <laughs> กำลังมันเลยใช่ไหม โซมะ ได้ น้องๆอายุเท่าไหร่เนี่ยดูโซมะ ได้ครับเดี๋ยวลองหาโมเดลดู อ๋อยังพอมีอยู่ยอดนักปรุงโซมะ เชียร์ออดเชียร์ออด พี่ครับอยากเห็นพี่ทำตัวละครใจเกเรให้ดูหน่อยครับ <laughs> จะดีเหรอ เขาชื่ออะไรนะเราจำชื่อเขาไม่ได้ เขาจะมีชื่อของเขาอยู่ สิบสี่ อ๋อสิบเก้าน้องๆสิบสี่กับสิบเก้า แสดงว่าดู ดูโซมะนี่แสดงว่าชอบทำอาหารใช่ไหมถึงถึงดูโซมะได้หลายรอบขนาดนี้ ดีดีดี ใจเกเรสกิบิดี้อย่างงี้ใจเกเรอย่างงี้ เฟรมเฟรมสิบห้าอ๋อเออเฟรมสิบห้าใช่ใช่เฟรมสิบห้าจำได้ละ น้องเฟรมก็ดูโซมะสองรอบเหรอ แสดงว่าชอบทำอาหารกันใช่ไหมเนี่ย แต่มันก็สนุกจริงๆอะไม่หิวเหรอดูโซมะ เราดูโซมะแล้วเราหิวนะ <laughs> สี่รอบแล้วด้วยโอ้ยขิงกันเองด้วย ผมอายุสิบสี่สิบห้าโอ้โห ปิดเทอมกันยัง น่าจะปิดแล้วล่ะใช่ไหม จะได้เตรียมอัดคอนเทนต์ยาวๆ ไม่ครับ จริงเหรอเราดูโซมาเราหิวตลอดเลยอะ <laughs> ผมยังอ๋อปิดกันเมื่อไหร่อ่ะ ดูแล้วโซมา แต่เราดูจบปะวะจบแหละเพราะเราจบเราดูนานมากแล้วนะโซมะ ถ้าจำไม่ผิดเราเราดูเราดูนานแหละแล้วเราตอนนั้นเราดูแล้วเราก็หิว ปิดแล้วโอเค เขาชอบโซมะเพื่อเห็นตัวละครอื่นๆ ฟินตอนกินอ่ะฮะ ไม่เอาสิ <laughs> อ๋อ อันนี้คือเหตุผลที่ชอบดูโซมะตอนกินแล้วฟินถูกต้องไหม เราจำภาพนี้ได้แล้ว <laughs> โอเค ที่กินแล้วแบบ แปลงร่างออกมาใช่ไหม ผมก็ยังดูอยู่ <laughs> อ๋อ น้องเฟยยังไม่ปิดเทอม งั้นเดี๋ยวเรายังมีเวลาเตรียมงานกันอยู่ ตอนกินมันดีน้องๆน้องๆ ใช่ ฟินจนเสื้อแตก <laughs> อ๋อ นี่คือเหตุผลที่ดูโซมะกัน โอเค เราเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูอีกครั้ง เดี๋ยวเราจะไปดูใน ใน Netflix ด้วยจะได้ชัดๆเลย <laughs> รอบสี่รอบที่ห้าครับ <laughs> น้องๆ น้องๆ เดี๋ยวไปแล้วนะ วันนี้เราแวะมาทักทายทุกๆคนใน YouTube แล้วก็เอาตัวนี้มาให้ดูว่าเสร็จแล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วเรามาไลฟ์ใน YouTube ตอนทำสี ทำสีตัว Eclipse วันนี้ก็เลยเออ อุ๊ย เกือบ เกือบ มาไลฟ์ให้ดูตัวจริง เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคน ถ้าโปรแกรมปั้นเราใช้ ZBrush ในการปั้นครับ แต่ถ้าปริ้นนี่เราใช้เครื่องปริ้น เครื่องปริ้นสามมิติระบบ เอส เอ แอล หรือเป็นที่เป็นเรซินครับ เรื่องโปรดผมเลย ไปไปอยากดู <laughs> ไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะไปดูโซมะแล้ว ไปแอบดูโซมะมั่ง เรื่องโปรดผม บายบาย สวัสดีครับ ทุกๆคน แวะมาทักทาย See you ขอบคุณครับ